วันที่ สอง กันยายน สมาคมอุตสาหกรรมอาหารแช่เยือกแข็งไทย สมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทย สมาคมการค้าพัฒนาแรงงาน และสมาคมผู้ประกอบการนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทย ร่วมเสวนา ย้ำถึงความสำคัญของการร่วมมือกันในวงการอุตสาหกรรม เพื่อแลกเปลี่ยนกระบวนการสรรหาแรงงานอย่างมีจริยธรรม มุ่งมั่นที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในวงการสรรหาแรงงาน
นายกสมาคมการค้าพัฒนา
ลดความเสี่ยงจากการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์นางสาวสิริกร นายกสมาคมการค้าพัฒนาแรงงาน นำเสนอแนวทางการสรรหาแรงงานด้วยความรับผิดชอบที่โปร่งใส ผ่านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างชื่อเสียงของบริษัทในสายตาสาธารณชน และเพิ่มความเชื่อมั่นของลูกค้า ส่งผลให้แรงงานมีความภักดีต่อบริษัทมากขึ้น และมีแรงจูงใจในการทำงาน สำหรับโครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลการจ้างงานในธุรกิจอาหารทะเล Fostering Accountability in Recruitment for Fishery Workers เอฟ เอ ไอ อาร์ Fish เริ่มดำเนินการเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีกำหนดสิ้นสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยองค์การ Plan International มีเป้าหมายสำคัญในการลดการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ในกระบวนการสรรหาแรงงานข้าม